ผมว่ามันไม่เกี่ยวกันนะเราก็ทำงานของเราอยู่แล้วอะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าทาง ท่านนายกหรือว่าทางคณะรัฐมนตรีเราเนี่ย รวมถึง ส่วนราชการต่างๆที่ทำงานเนี่ย ก็อาจจะประชาสัมพันธ์หรือว่า สื่อสาร ไม่ได้ เก่งเท่าคุณชัชชาตินะคุณชัชชาติเขาอาจจะมีความชำนาญเรื่องการสื่อสาร แต่ว่าเราก็จะพยายามปรับปรุงการประชาสัมพันธ์การสื่อสารให้ดีขึ้นนะครับเพื่อประชาชนได้รับรู้ว่ารัฐบาลได้ทำอะไรไปบ้างนะ แต่เรื่องการจัดระเบียบสายอย่างเงี้ยก็ถือว่าขอบคุณสื่อมวลชนที่ช่วยกันประชาสัมพันธ์ข่าวนี้เพราะว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของรัฐบาล อย่างสายลงใต้ดินเนี่ยก็ทำมาเยอะแล้วนะไม่ใช่ว่าไม่ทำนะอย่างเกาะรัตนโกสินทร์น่ะซึ่งเป็นพื้นที่ ที่เราต้องการให้เกิดความสวยงามเนี่ยเราทำมานานแล้วเสร็จไปแล้วนะสุขุมวิทตั้งแต่ซอยหนึ่งถึงซอยเจ็ดสิบเอ็ดก็เอาสายไฟสายไฟฟ้าสายสื่อสารลงใต้ดินหมดแล้วนะ เพียงแต่ว่ามัน ให้ทำร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า มันใช้งบประมาณมหาศาลอ่ะเป็นหมื่นล้านอ่ะที่ผมเคยบอกอ่ะนะครับแต่เราทำมาตลอดแล้วก็คือเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนเข้าใจ ในขณะเดียวกันก็คือถ้าพี่น้องประชาชนมีปัญหามีอะไรที่คิดว่า เดือดร้อนจาก เรื่องต่างๆก็ ถ้าติดต่อเข้ามาผ่านช่องทางต่างเราก็จะลงไปดูแลแก้ไขให้นะครับแต่ว่า ก็ต้องยอมรับว่ารัฐบาลก็อาจจะประชาสัมพันธ์สู้ท่านชัชชาติไม่ได้นะ อ๋อก็โดยการจัดระเบียบสายสื่อสารเนี่ยมันเป็นสองส่วนนะส่วนหนึ่งก็คือที่เราทำโดยการทำร่วมกับการไฟฟ้าเพราะสายมันอยู่บนเสาไฟฟ้าใช่ไหม แล้วก็มีพวกผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตก็จะจัดระเบียบสายหรือสาย สายตายสายไม่ใช้ออกอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราทำอยู่แล้วนะครับ แต่ส่วนที่สองเนี่ยที่ต้องประสานกับผู้ว่าคือเรื่องการเอาสายไฟฟ้าลงใต้ดิน เพราะเวลาเราลงท่อลงใต้ดินเนี่ยมันจะต้องขออนุญาตใช้ ฟุตบาทหรือไหล่ทางของกทมซึ่งกทมเขาดูแลพื้นที่ตรงนี้นะครับก็เลยต้องมีความร่วมมือกัน เพราะฉะนั้นการที่จะไปสร้างท่อใต้ดินเนี่ยก็ต้องดูว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็คนที่จะมาใช้เนี่ยเขาก็ต้องจ่ายค่าเช่าหรือค่าใช้บริการท่อด้วยนะครับก็ต้องมาคุยตกลงกันร่วมกันระหว่างกทมแล้วก็ ผู้ให้บริการนะครับซึ่งผู้ให้บริการเนี่ยก็จะกำกับดูแลโดยกสทช ซึ่งทางรัฐบาลก็มอบหมายให้ทางกสทชเป็นเจ้าภาพในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับในการประสานงานผมก็เป็นตัวแทนของรัฐบาลนะครับมาประสานงานเพื่อให้ สามารถเอาท่อลงใต้ดินเอาสายฟ้าลงในท่อใต้ดินให้ได้มากที่สุดนะเพื่อให้บ้านเมืองเราสวยงามนะครับนี่เลยต้องคุยกับว่ากทมนะ แล้วหลักก็เป็นการพูดคุยในเรื่องแนวทางนะครับเพราะว่าจริงๆที่ผ่านมา ท่านผู้ว่าคนที่แล้วก็มีแนวทางการเอาสายไฟฟ้าลงท่อใต้ดินอยู่แล้วนะเพียงแต่ก็จะถามความต่อเนื่องของท่านว่าท่านจะทำอย่างไรกับ กับเรื่องนี้นะเพราะมีการเปลี่ยนผู้ว่านะครับแต่ที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยกับท่านผู้ว่าคนเก่าอยู่แล้ว
แสดงว่ามีการหารือกันแบบแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
มีการคุยกันมาตลอดครับนี่พอดี ก็มีเปลี่ยนผู้ว่าก็ถือโอกาสนัดประชุมมาสักครั้งหนึ่งเพื่อจะได้ พูดคุยเรื่องนโยบายในการเอาสายไฟฟ้าหรือท่อสายสื่อสารลงใต้ดินน่ะว่าท่านผู้ว่ามีนโยบายอย่างไรดำเนินการอย่างไรนะครับ